IO ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร พยายามทำลายดิสเครดิตพรรคประชาชนอย่างทั่วหน้า ผมลองยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยล่าสุดมีแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ผมยังคิดอยู่เลยเป็นสื่อได้ยังไง สื่อเนี่ยมันต้องช่วยกันเผยแพร่ความจริง แต่สื่อบางเจ้ามันไม่เป็นแบบนั้นฮะ สื่อบางเจ้าทำหน้าที่เผยแพร่ความเท็จ โจมตีพรรคประชาชน ต้องการทำให้พรรคประชาชนนั้นไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ ไปโจมตีว่าพรรคประชาชนเห็นไหมรู้แล้วหรือยังว่าทหารมีเอาไว้ทำไม ประทานโทษ ที่ผ่านมาพรรคประชาชนเราเรียกร้องมาโดยตลอดว่าเราต้องการเห็นทหารอาชีพ เราไม่ต้องการเห็นมันผู้ใดที่ดึงทหารมายุ่งกับการเมือง ไม่เข้าใจเหรอฮะ เราต้องการเห็นทหารอาชีพ เราต้องการเห็นทหารปกป้องประเทศ แต่เราไม่ต้องการเห็นมันผู้ใดเอาทหารมายุ่งการเมือง
สมัยก่อนผมตัดงบประมาณทหาร พอตัดรถถังมันซื้อเรือ พอตัดเรือซื้อเรือดำน้ำพอตัดเรือดำน้ำมันซื้อเครื่องบิน พอตัดเครื่องบินมันเอาไปซื้อกางเกงใน
นะทุกคนถามว่ามึงทำได้เหรอตัดงบกองทัพพี่คะ4 ปีที่ผ่านมาเราตัดไปได้แล้ว30,000 ล้าน ขอคุยเลยว่าเป็นพรรคเดียวที่อภิปรายงบกองทัพแบบละเอียดนะจริงๆอันนี้ขอขายเลยพี่ไม่ได้เป็นการขายฝันพวกเราทำมาแล้ว พวกเราคิดมาทุกอย่างนโยบายทุกอย่างพวกเราคิดมา แล้วมันทำได้จริงนะทุกคนถามว่า
เห็นไหมคะทุกคน เสียงชัดการกระทำของตัวเองล้วนๆนะคะ จะมีใครไปใส่ร้ายป้ายสีล่ะ ออกจากปากของคนในพรรคล้วนๆ การกระทำของคนในพรรคล้วนๆ ไม่มีใครใส่ร้ายป้ายสีใครเลยนะ เพราะมันอยู่ในโลกในสื่อโซเชียลเต็มไปหมด คนไทยตาสว่างกันทุกคนแล้วค่ะ เหลือแต่ที่ฉลาดน้อยกว่าควายนะคะ ฉลาดน้อยกว่าควายที่ยังคงหลงเชื่อคนเหล่านี้